ขิง
ดูครับตำสัปปายะ ข่าตะไคร้ขิง มะยม ยังอีกกล้วย
พริกไทย
พริกไทยนะครับ นี่ครับ
มะยอ
ลูกยอด้วยนะครับลูกยอนะครับ ก็เรียกว่าตำสัปปายะนะครับ
แซ่บๆเลยเด้อจ้า
พี่สาวนะเป็นคนทำอันนี้คือผักที่จะไปกิน กับ ตำสัปปายะมีกล้วยมี ใบ
ใส่หมดแล้วเนาะ
มะละกอ มีใบมะละกออ่อน
ใส่หมดบ่
ยอดแคนะครับแล้วก็ปลีกล้วยนะครับ
หมดบ่ เครื่องนึงเนาะ
มะลด
ฮะ
มะลดมันไร
มันสิสมบูรณ์ ซิมก่อน ซิมก่อน
บ่สม
ใส่หมดบ่ เอาลงเลยกันว่ามัน
มาว่าบักยมมันสุกแล้ว
แม่น
ก่อนจะผสมคัก บักยมมันสุกแล้ว
ปาดมาสิใส่เลย
คนละ20บ่
แม่
แม่น
ใส่ทีละใส่หม้อทีละ ตักสิใส่เลย
ดูปลาร้าด้วยครับปลาร้าเป็นตอนนะครับดู
สิแซ่บแซ่บ
ปลาร้าเป็นตอนนะครับที่นี่ ปลาที่ไปลงแหมานะครับเนี่ย ครับ
สิเลยบ่ สินี่ เป็นถุงเนาะ
ปลาขาวปลากระสูบครับ เป็นตอนเป็นตัว นะครับ เรียกว่าตำสัปปายะใส่ทุกอย่าง ที่เปรี้ยวที่ฝาดที่เผ็ด นะครับ หรือภาษาบ้านคือตำเมียงตำเมียงกินตำเมียงแซ่บๆรอบหน้าไปหาบอกท่านพ่อน้องมาตำ
เออบักท่านอยู่ในตู้เย็นเตรียมไหม บักท่านตู้เย็นเก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
เพิ่มเลยครับพุทราครับหรือบักทันบ้านๆนะครับ เรียกบักทันครับ ลูกเล็กลูกแบบบ้านๆนะครับไม่ใช่ลูก ที่นี่แต่ว่าต้นนี้มันเนื้อเยอะนะครับ
บ่แม่น
พุทราแบบบ้านๆ
มีหนอนอยู่ข้างใน
บ่มี
ต้นนี้ผมมีหนอน ต้นนี้ผมมี
กัดเบิ่งล่ะ
ปลูกเองเว้ย
<laughs> ไร้สารพิษสิ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็เต็มโคกอีก
นั่นแหละมันต้องสมมึงสิแล้วมันจังสิได้การอันนั้นผสมมันเผ็ดซื่อๆ เผ็ดแสบปลาแดกปลาตองอีกต่างหาก
มีทุกปลานะคะ
ปลาตองอีกต่างหาก <laughs> ปลาร้าปลาตองนะครับ แซ่บๆกันเลยครับ
อ้าวเครื่องปรุงลงนั่นผงชูรส
ลง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ยายบันจัดการเลยจ้ะ นี่ผงชูรส
ปลาแดกใส่พ่อเลย
ก็จะมาช่วยกันนะครับทั้ง
ใช่เลยน้ำตาล
เพื่อนๆพี่สาวครับ
น้ำตาลบ่ น้ำตาลปุ๊บนี่ บ่ได้ใส่ได้ของมันน่ะ
ก็ใส่ไปเลยก็ได้3 ช้อน 4 ช้อนกับจังไปคนด้วยกัน ขวมทางอีกแล้วขวมทางอีกแล้ว จอมซนผมครับดู จะวิ่งข้ามถนนอีกแล้วจอมซนผมครับ
เอาปลาแดกตอนใส่อีก มันสินัวบ่
พ่อก็ได้ดอก แต่หันมันก็เต็มครกแห้งดอก เนาะแล้วแต่สิใส่ ผู้มักสีกก็ได้สีกแล้วมื้อนี้
บักทันก็ตำบ่แตกว่าอย่าหมอดตะเกียงกันเด้อ หมอดเที่ยหนึ่งล่ะ
บอกแล้วตัวว่าอย่าใส่หลายอย่าใส่หลายมันจั่ว ถ้ามันจั่วแล้วมันเป็นซั่นมันจั่วเอิ้นว่ามันจั่ว นี่ครับตำพุทราใส่เยอะนะครับ หมักทันใครที่บอกว่าไม่เคยเห็นตำบักทันนะครับนี่ครับ ตำบักทันมันไม่เละนะครับเขาบอกว่ากลัวมันจะเละครับตำบักทันเห็นไหม เนี่ยมันไม่เละนะ มันก็กินด้วยกันได้นะครับ ยิ่งตำเฉพาะมันนี่ก็ยิ่งจะอร่อยอีกแบบเหมือนตำถั่วนะครับตำบักทันเนี่ย แต่มันจะมีเม็ดแค่นั้นเอง ครับ
เม็ดเอาไปกาไปกามัน
เอาไปปลูกเอาไปปลูกมันไปกล้า จะตกลาวสิ
เอาไปกล้า
เอาไปกล้าเอาไปปลูก เพาะพันธุ์ตัว เอาไปกล้าแล้วว่าซั่นเว้ย
ก็ซ้ำซ้อนกับบ่วงตัว เอาบ่วงไม่แน่เออ
เรากาบบักหอยนี่เอิ้นหยังบัด เอามาสดคือกันติจิ เอิ้นหยัง
บ่วงกาบบักหอยบ่
บ่วงบ่เอิ้นบ่วงบ่กาบบักหอย
เออบ่วงเอิ้นบ่วง
เออบ่วงบักหอย
บ่วงหอย
บ่วงบักหอยกาบ
บ่วง
สดสดแกงในป่าในห้วย <laughs> ซุมื้อหาบ่พ้อเด้อ
ตอนตั้งแต่สี
แต่สิเอามาอัน
ใบเดียว
จ่อก้นเฮ็ดแนวฝานบักหุ่งก็บ่พ้ออยู่ซุมื้อนี้
เมื่อซุมื้ออยู่ตลาด
หายากแท้ๆเด้อ นั่นปลาแดกแซ่บก็เอามาใส่ในขวด ปลาแดกอิหยังนี่ปลาแดกแซ่บ แซ่บกว่าปลาแดกเจ้าของบ่ อันนี้ปลาแดกเจ้าของเด้อนี่
พอแล้วนะเนาะ
เอาละ บ่เป็นแตกก็ช่างมัน
ให้เขาเจ้าให้เพิ่นรู้ว่า
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
อัน
ก็ ตำสัปปายะแล้วก็คนๆใส่หม้ออีกเที่ยหนึ่งบาดคนในหม้ออีกเที่ยหนึ่ง
โอ้เต็มหม้อเลย
ตายบ่
คนคือสิอิ่มเพิ่นคือสิอิ่มเทิงฟักเทิงนี่อยู่ คือได้มาน้อยแท้
น้อยบ่น้อยก็ตามเราเฮ็ดได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น บอกบ่ได้ เราทำตามที่ทำได้ แล้วเราก็จะทำแค่2ครั้งเท่านั้นใน7ใน8 9 10วันนี้ ก่อนวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งวันนี้แล้วก็ก่อนวันสุดท้าย จะไม่ทำบ่อยแม่นสิขอก็บ่เฮ็ดให้ เดี๋ยวมันสิคือปีกาย
หลวงพ่อเพิ่นให้เลย
หลวงพ่อให้แล้วปีกายอย่าตำอีกเด้อ
เป็นหยัง
สมมุติมากินก็กินซื่อๆแหม อยากกินแต่บักสมอย่างเดียวถามกินแต่บักสมแหม มันมาเข้ากรรมมาเข้ากรรมจะต้อง มีอะไรก็เอาตามที่มีเอาตามที่ได้แหมมันยังคือ บ่มันสิขอกินทุกอย่างทุกอันเพิ่นว่า เว้าแบบลาวๆบ่ต้องเว้าถึงศาสนา อิหยัง
ชี้
นะครับ
เดี๋ยวยายเฮ็ดมืดเดียวลูก ให้ยายเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวดูตำเสร็จอีกทีนะครับ